ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านพบเห็นสัตว์ป่าลักษณะคล้ายเก้งเดินหากินหญ้า เดินป้วนเปี้ยนอยู่ริมทางในเขตชุมชน ติดถนนคู่ขนานสายสระบุรีหล่มสัก ทางหลวงหมายเลข 21 ก่อนที่จะตกใจผู้คนและสุนัขวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าอ้อย จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ และเจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยรักษาความสงบที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 13 กองพลทหารม้าที่ 1 พบกับนางพัสริน ศรีสวรรค์อายุ 42 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์เล่าให้ฟังว่า ขณะที่ตนเองยืนอยู่ข้างบ้านสังเกตเห็นสัตว์ป่าตัวหนึ่ง ลักษณะรูปร่างคล้ายกวางแต่ตัวเล็กกว่ากำลังเดินเล็มหญ้าอยู่เพียงลำพัง จึงนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้ ก่อนทราบภายหลังว่าเป็นเก้ง ก่อนที่จะเกิดการตกใจวิ่งหนีมาทางหลังบ้านอย่างรวดเร็ว และได้กระโจนหนีหายเข้าไปในป่าอ้อย จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบรอยเท้าสัตว์กีบอยู่ทั่วบริเวณเป็นจำนวนมาก ลักษณะการวิ่งมุ่งหน้าไปทางป่าอ้อย ทางฝั่งทิศตะวันออก เจ้าหน้าที่จึงติดตามรอยเท้าไปอย่างใกล้ชิด แต่เนื่องจากป่าอ้อยมีบริเวณที่กว้าง จึงไม่พบเจอเก้งตัวดังกล่าว เบื้องต้นทำการเก็บหลักฐานและรูปถ่ายต่างๆ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลให้ผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ตามช่องทางต่างๆ ห้ามไม่ให้ผู้ใดทำร้ายหรือยิงเก้งโดยเด็ดขาด และหากผู้ใดพบเห็น ควรรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ เพื่อเตรียมผลักดันกลับคืนสู่ป่าตามธรรมชาติเดิมต่อไป